สวัสดีครับช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับวันนี้ก็จะพามาชมพระกิ่งพระแก้วมรกตรุ่นแรกนะครับหลวงปู่สอ ขันติโกวัดโพธิ์ศรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ จะพามาชม เนื้อที่เหลืออยู่นะครับบางเนื้อก็ มีคนเช่าบูชาไปแล้วนะครับเหลือเท่าไหร่ก็จะให้ชมเท่านั้นนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับก็ร่วมสมทบทุนกองทุนสุขภาพหลวงปู่สอ ขันติโกนะครับ วัตถุมงคลทุกองค์ก็จะตอกโค้ดแล้วก็ตอกเลข run number ทุกองค์นะครับ รุ่นนี้ตอนพระออกใหม่ๆนะครับเป็นรุ่นที่แรงมากๆเลยนะครับราคาก็แรงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมกัน ทีละองค์นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับก็ยังนอนกล่องเดิมอยู่เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับสนใจบูชาก็มีพร้อมแบ่งปันนะครับก็จะมาดู องค์แรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่อชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับแบบ16องค์นะครับเป็นช่อ16องค์สร้างแค่59ช่อเองนะครับ ก็ มีคุณค่ากับการสะสมนะครับเพราะว่าสร้างน้อยมาก59ช่อเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิด เราเอามาเลื่อยออกเป็นช่อ ก็จะได้16องค์นะครับพร้อมก้นช่อนะครับแต่ก็นิยมเอายกไป บูชากันทั้งช่อนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับนี่ก็มาดูใต้ฐานกันนะครับ ตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับ สร้างน้อยมากๆ59ช่อนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมเลยทีเดียวนะครับ สวยงามจริงๆนะครับเนื้อชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็มาชมองค์แรกนะครับเนื้อ 3K นะครับนี่ก็เป็น เนื้อนี้จะแจกยกลังนะครับ แจกท่านที่จองยกลัง ก็สร้างแค่499องค์นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับเป็นเนื้อ3กษัตริย์ครับ ก็มาชมรอบๆกันนะครับ ชมใต้ฐานนะครับ ก็ยังสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระกิ่ง พระแก้วรุ่นนี้อนาคตไกลนะครับ แล้วก็เนื้อต่อมานะครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำผีก้นเดือยนะครับนี่ก็สร้างน้อยมากนะครับสร้างแค่59องค์เท่านั้นนะครับ รายการที่จัดสร้างน้อยนะครับหายากมากๆแล้วครับ มีคุณค่าแก่การสะสมบูชานะครับ ก็มาชมความสวยงามครับ สภาพก็ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีก้นเดือยนะครับ สร้างแค่59องค์เท่านั้นนะครับ สวยงามทีเดียวครับ เนื้อต่อมานะครับเป็นเนื้อกะไหลทองนะครับเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับสร้าง198องค์นะครับ สวยเหมือนทองคำเลยครับใช้แทนเนื้อทองคำได้เลยนะครับ เนื้อนี้ตอนออกมาใหม่ๆนิยมมากเลยนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ก็ ชมความสวยงาม ด้าน ที่ใต้ฐานนะครับ ก็มีตอกโค้ดตอกเลข run number ทุกองค์นะครับ รับประกันพระแท้นะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อกะไหลเงินนะครับ ฝาอุดกิ่งนวะนะครับ นี่ก็สร้างแค่95องค์นะครับเป็นฝาอุดกิ่งนวะ ก็ เป็นเนื้อกะไหลเงินก็สวยเหมือนเนื้อเงินนะครับ ก็ใช้แทนเนื้อเงินได้สบายเลยนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาดูใต้ฐานนะครับเป็นฝาอุดกิ่งนวะนะครับอุดฝากิ่งนวะครับ ตอกโค้ดตอกเลข run number นะครับ สร้างน้อยมากๆครับ นี่ก็เป็นเนื้อกะไหลนาค ก้นอุดผงใส่บุหรี่เสกนะครับ เนื้อนี่ก็สร้างแค่149องค์นะครับ มีแต่รายการที่สร้างน้อยครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ก็ มาชมกันนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับอุดผงและอุด บุหรี่เสกด้วยนะครับ ตอกโค้ดตอกเลข run number สภาพสวยสมบูรณ์นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนี่เอามา ถ่ายชมนะครับ เนื้อต่อมานะครับเป็นเนื้อเขียวมรกตก้นเดือยนะครับนี่ก็สร้างแค่89องค์เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นรายการที่สร้างน้อยเหมือนกันนะครับก็เป็น เนื้อที่นิยมครับ เนื้อไหนที่สร้างน้อยก็นิยมครับหายากครับสร้างแค่89องค์ แต่การจัดสร้างน้อยครับ สนใจบูชากระทักมาได้นะครับ นี่แหละครับก็ มีโค้ดมีเลข run number นะครับ สวยงามทีเดียวครับ ต่อมาก็เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาก้นเดือยนะครับเนื้อนี้ก็จะแจกศูนย์จองนะครับสร้างแค่299องค์นะครับแต่องค์นี้ก็จะเลี่ยมเก็บผิวพร้อมใช้นะครับเลี่ยมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจจะบูชาขึ้นคอก็ ทักมานะครับ แบ่งปันนะครับ ราคาไม่แรงมากครับ สวยงามทีเดียวครับนี่พร้อมขึ้นคอได้เลยครับสวยจริงๆก็เนื้อต่อมานะครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนผิวลุงนะครับเนื้อนี้ก็จะแจกยกลังครับแจก ท่านที่จองยกลังสร้าง499องค์นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ มีให้เช่าบูชาครับเฉพาะ คนที่ จองยกลังเท่านั้นถึงจะได้เนื้อนี้นะครับ ตอนภาคไปนี่ก็ ฝนตกฟ้าร้องนะครับ นี่ก็ มาดูตอก2โค้ดนะครับ ใต้ฐานตอก2โค้ดแล้วก็มีเลข run number นะครับสวยงามทีเดียวนะครับปอกลูกปืนผิวลุงครับต่อไปเนื้อต่อมานะครับเป็นเนื้อมหาชนวนฝาอุดกิ่งอาปาก้านะครับ เนื้อนี้ก็สร้างแค่99องค์นะครับที่เป็นฝาอุดกิ่งอาปาก้า ก็สวยงามทีเดียวนะครับ เราก็พามาชมหลายๆเนื้อนะครับชมเฉพาะที่ผมยังมีอยู่นะครับเพราะว่า บางเนื้อเนี่ย มีผู้เช่าบูชาไปหมดแล้วครับนี่เลยอุดฝากิ่งอาปาก้าครับสวยงามจริงๆครับ สนใจสอบถามมาได้ครับ เนื้อต่อมานะครับนี่ก็เป็นเนื้อตะกั่วอวนนะครับสร้างแค่299องค์เหมือนกันนะครับเนื้อตะกั่วก็คือเป็นเนื้อศักดิ์สิทธิ์อีกเนื้อหนึ่งนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ เนื้อตะกั่วอวน หรือตะกั่วโบราณนะครับ ท้ายคลิปก็จะมีเบอร์ ID Line เบอร์โทรศัพท์นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากเช่าบูชาก็ทักเข้ามาได้ครับติดต่อเข้ามาได้ครับทาง LINE หรือโทรนะครับ ถ้าทางคอมเมนต์ YouTube ก็ยัง ไม่ได้ค่อยตอบเท่าไหร่นะครับเพราะนานๆเข้ามาดูทีต่อไปเนื้อต่อไปนะครับเนื้อทองทิพย์อุดผงพลอยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบลุ้น option นะครับว่าที่ก้นจะได้ option ไหนสร้าง 1,299 องค์นะครับนี่สร้างเยอะหน่อย แต่ก็มาลุ้นที่ option ใต้ฐานนะครับว่าจะอุดผงพลอยหรืออุดจีวรหรือ มีหลายแบบนะครับ อันนี้ก็มาลุ้นเอานี่ครับอันนี้เป็นอุดผงพลอยนะครับ ตอกโค้ด run number นะครับสวยงามทีเดียวครับ เนื้อต่อมานะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งก้นอุดผงฝังเม็ดกิ่งทองแดงนะครับนี่ก็สร้าง599องค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง สวยงามมากๆครับ มีไว้บูชาก็จะเป็นสิริมงคลนะครับเพราะหลวงปู่สอ ขันติโกท่านก็เป็นเกจิที่ดังอีกเกจิหนึ่งนะครับ ที่มีคนศรัทธานับถือนะครับ นี่เลยครับ อุดเม็ดกิ่งทองแดง สวยงามทีเดียวนะครับ อีกเนื้อสุดท้ายนะครับที่จะนำมาให้ชมเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับก้นอุดผงพลอยนะครับอันนี้ก็ลุ้นออปชั่นที่ก้นเหมือนกันนะครับสร้าง 1,299 องค์นะครับ ไอออปชั่นที่ก้นก็คือบางทีก็ลุ้นได้อุดผงพลอยบางทีก็ลุ้นได้ผงอุดจีวรบางทีก็ลุ้นได้ ผงอุดแบงค์นะครับอันนี้เป็น ผงพลอยนะครับสวยงามทีเดียวครับ ภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่ก็ จะมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ มีกล่องทุกองค์นะครับยกเว้นช่อนะครับ นี่ก็พากไปก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องไปนะครับ นอนกล่องเดิมๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กด ไลค์กดติดตามทางช่องพระบ้านสะสมให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ